ยาวไป ยาวไป ปลายฝน ซิ่งเลยลูก อย่าให้ผู้ใดแซงได้ อย่าให้อ้วนแซงได้ <laughs> อ้วนนำก้นแล้ว โอ้โห โอ้โห คือหลายแต่ว่า เลี้ยวขวาลูก
เบรกนิดนึงก่อน เอาเนี่ย
นี่จะเบรกแฮงทีเดียวนี่
เบรกแฮง แล้วก็ชะลอดูรถด้วย เออ
โอ้โห เบรกมันดีปานนั้นบ่ลูก <laughs> อ้วนมองทางเลยนะอ้วน อ้วนนี่ก็ซิ่งบ่ธรรมดาได้อ้วนนี่ ไปไป เลี้ยวซ้าย งวกซ้าย งวกบ่ต้องเบรก เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยลูก
เออ ไป สุดยอดเลย เด็กแว้นแห่งบ้านโนนน้อยตัวนี้บ่ธรรมดา ทั้งสองคนเลย นะ อีอ้วน ไอ้อ้วนสิแซงแล้ว ไอ้อ้วนสิแซงแล้ว ไอ้อ้วนแซงแล้ว <laughs> ไปไป ยาวไปลูก <laughs> เอาอ้วนไปแล้ว อ้วนแซงแล้ว อ้วนแซงแล้ว ยาวไปลูก ยาวไป เบิ่งหลุมนี่แหละเธอ เบรก เบรก เออ เห็นไหม หลังคาดีแล้วตั้งแต่ตาทำ ถ้าตาไม่ทำก็โยกเยกใช่ไหม
เราคนที่เฮ็ดเป็น คนเฮ็ดบ่เป็น
บรรยากาศดีมากเลย แต่ร้อนมาก 42 องศา บ้านโนนน้อย อุทุมพร ศรีสะเกษ พี่น้อง <laughs> งัวควายต้องอยู่นำฮ่มนำหยังแหละพี่น้อง มันฮ้อน ฝนก็บ่ตก บรรยากาศแห้งแล้งปะนะ ยามใดสิตกบุ บรรยากาศดี คนละคนก็ย้านแต่ดำพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป ปลายฝน เห็นงัวไหมนน มันร้อนน่ะลูก งัวตัวใหญ่ด้วย ออกขวาลูก ออกขวา เออ เห็นหลุมแล้วก็หลบ เอา รู้แล้วเหรอ โห ไม่ธรรมดาเว้ย ดูงัวมันร้อน มันหิวน้ำด้วยมั้งลูก ยาวไป ว้าย คือแฮงเถอะ ตายเลย บ่มีเบรกเลย วืยวืยวืย เขาเรียกห้วยอะไรตรงนี้ น้ำแห้งหมดเลย แต่ห้วยพุ้นน้ำหลายเนาะ โอ้โห โห โห คือซิ่งแท้ลูก น้ำแห้งเบิด
เปลี่ยนมือขับ
เอ้า เปลี่ยนพลขับแล้วทางโน้นจะหลบหลุมมั่งออกขวา เออ โอ้ เก่งเว้ย สุดยอดเลย เด็กแว้นแห่งบ้านโนนน้อย เออ บาดนี้จังไดเนาะ บาดนี้เนาะ ค่อยๆ เบรก เบรก เบรก
เออ แล้วลงไปทีละนิด เออ ทีละนิด
โอ้ย
เออ ค่อยๆ ลง
ปฏิพุ่งลงเอาโลดได้ใหญ่ดิพี่น้อง
ไปเลย เออ ลงไปเลย
ไป ทีละนิด ค่อยๆ ลงไป
ค่อยๆ
เบรกด้วย เบรกด้วย โอ้โห
เบรกเลยเว้ย
บ่มีเบรกเลยพะนะพี่น้อง โอ้ย ตายตาย เด็กซิ่ง แอวเคล็ดแอวงอเบิดละนี่ ไปฮอดพุ่นหมาไล่แท้ตาว่า
ไปเลย
ไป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 
ทำไมทางนี้หมาไม่ได้อะ
ไหน นั่นไง มันมองอยู่นั่น
เรามาบ่อยแล้ว
เออ
แล้วทีนี้ปีนานๆ นานๆ เรามาทีมันก็จะเห่าอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเริ่มชินเราแล้ว
นี่มันมองปลายฝนแล้วน่ะ ไอ้ดำสองตัวน่ะ
ไม่ ยายพรขับมาบ่อยน่าจะรู้มั้ง
ไอ้คนก็ขับ อย่าพุ่งเข้า
เหรอ ปกติมันจะเห่าแล้วนะลูก นี่มันไม่เห่า แต่รู้มัน
ติดตาว่าจะมาทะเลาะเล่นกับมัน
เห็นไหม เขายิ้มให้เฉยเลย เขายิ้มหวานเลย มันไม่เห่า เขารู้ ไอ้อ้วนถึงก่อนแล้ว
เสื้อผ้าหนูอะ
หนูใส่อะไรมาล่ะ หนูใส่อะไรมา หนูมาถามคนอื่นว่า